I'll be back.
I'll be back ประโยคสั้นๆ แค่สามคำ ที่คนทั้งโลกรู้จัก ต่อให้คุณไม่เคยดูหนังเรื่อง The Terminator ผมก็พนันได้เลยว่าคุณต้องเคยได้ยินประโยคนี้ มันกลายเป็นสโลแกนประจำตัวของอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ เป็นมุกตลก เป็นคำพูดติดปาก ที่ถูกใช้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในวัฒนธรรมป๊อปมาเกือบ สี่สิบ ปี
I'll be back. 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 I'm back.
แต่เคยสงสัยไหมว่าทำไมทำไมประโยคที่แสนธรรมดาที่แปลตรงตัวว่าแล้วฉันจะกลับมาแค่เนี้ยทำไมถึงกลายเป็นหนึ่งในประโยคที่ทรงพลังและน่าจดจำที่สุดในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ มันไม่ใช่คำที่สวยหรูไม่มีความหมายลึกซึ้งแล้วอะไรล่ะที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำแค่สามคำนี้อะไรที่เปลี่ยนมันจากบทพูดธรรมดาให้กลายเป็นตำนานในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงองค์ประกอบที่หลอมรวมกันขึ้นมาตั้งแต่บริบทของฉากการแสดงอันเป็นเอกลักษณ์ของอาร์โนไปจนถึงการกระทำที่ตามมาซึ่งเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาลเพื่อหาคำตอบว่าทำไมประโยคอย่าง I'll be back ถึงไม่ได้เป็นแค่คำพูดแต่มันคือคำประกาศสิทธิ์ที่ก้องกังวานมาจนถึงปัจจุบัน องค์ประกอบแรกและอาจจะสำคัญที่สุดที่ทำให้ประโยคนี้ทรงพลังคือบริบทหรือพูดง่ายๆคือสถานการณ์ที่คำนี้เนี่ยถูกพูดออกมานะครับเรานึกภาพตามที่นี่คือสถานีตำรวจในลอสแอนเจลิส หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ มันคือป้อมปราการที่ควรจะปลอดภัยที่สุดสำหรับซาร่าคอนเนอร์หญิงสาวที่กำลังถูกไล่ล่าโดยนักฆ่าลึกลับแล้วชายร่างยักษ์ในชุดหนังสีดำก็เดินเข้ามาเขาไม่ใช่คนร้ายธรรมดาเขาคือทีแปดร้อยไซบอร์กสังหารจากอนาคตแต่ในตอนนั้นตำรวจมองเขาเพียงแค่คนบ้ากล้ามที่มาหาซาร่าคอนเนอร์แล้วอ้างว่าผมเป็นเพื่อนของซาร่าคอนเนอร์และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญถ้าเป็นตัวร้ายหนังเรื่องอื่นเมื่อถูกปฏิเสธเขาอาจจะตะคอกข่มขู่หรือไม่ก็อาละวาดมาเลยแต่ทีแปดร้อยไม่ทำแบบนั้นเขาไม่ใช่มนุษย์ไม่มีอีโก้ไม่มีความโกรธเขาแค่ประเมินสถานการณ์อย่างเยือกเย็นอ่ะประตูถูกล็อกทางเข้าถูกขวางเขาหันหัวไปรอบๆเพื่อเช็คความกว้างของทางเข้าและเขาก็พูดประโยคที่ว่า I'll be back สังเกตไหมว่ามันไม่ใช่คำขู่แต่มันคือการประกาศข้อเท็จจริงก็คือบอกว่าเดี๋ยวฉันจะกลับมารูปแบบการพูดเนี่ยมันเหมือนกับบอกว่าเอ้ยพระอาทิตย์เนี่ยจะขึ้นในตอนเช้าหรือท้องฟ้าเป็นสีฟ้ามันคือความจริงที่เลี่ยงไม่ได้และความเยือกเย็นที่ไร้อารมณ์นี่แหละที่ทำให้มันน่าขนลุกยิ่งกว่าคำขู่เป็นร้อยเท่าคนดูในโรงหนังณตอนนั้นรู้ได้ทันทีว่าการกลับมาของเขาจะต้องไม่ธรรมดาแน่ๆเอาละเราเข้าใจบริบทของฉากไปแล้ว ทีนี้เรามาดูกันที่อีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญ ที่ทำให้ประโยคนี้ติดหู นั่นคือคนพูดและวิธีการพูดของเขา ปฏิเสธไม่ได้ว่าอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์เนี่ยเกิดมาเพื่อบทนี้ รูปร่างที่เหมือนเครื่องจักรเดินได้ของเขาทำให้เราเชื่อทันทีว่าเขาคือไซบอร์กสังหาร แต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือน้ำเสียงของเขา น้ำเสียงออสเตรียที่ติดตัวมานี่แหละ มันทำให้การพูดภาษาอังกฤษของเขานั้นฟังดูแข็งๆไม่เป็นธรรมชาติ ซึ่งมันดันเข้ากับบทบาทของหุ่นยนต์ที่พยายามเลียนเสียงของมนุษย์ได้อย่างสมบูรณ์พอดี การเว้นจังหวะ การเน้นคำ มันฟังดูผิดมนุษย์ และนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้มันน่าจดจำ
Nice night for a walk. Nothing clean, right. Your clothes. Give them to me. Now.
นอกจากน้ำเสียงแล้ว บุคลิกของทีแปดร้อยตลอดทั้งเรื่องก็เป็นส่วนสำคัญ เขาคือเครื่องจักร ที่จะไม่โกหกถ้าไม่จำเป็นเวลาแทรกซึมมันนะ เขาไม่พูดเล่น และทำตามที่พูดตลอด ทุกครั้งทุกภารกิจที่เขาตั้งเป้าไว้ เขาต้องทำให้สำเร็จ แต่คุณเชื่อไหมว่าประโยชน์ตำนานนี้เกือบจะไม่ได้เกิดขึ้นนะครับ ในบทดั้งเดิมเนี่ยมันก็เขียนว่า I'll be back หรือก่อนหน้านั้น I'll come back ตามที่เจมส์คาเมรอนบอก แต่อาร์โนเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่เข้ากับ character แต่ปัญหาคือสำเนียงของเขาเนี่ยเวลาพูด I'll I'll เนี่ยมันจะดูแปลกๆไง เขาเลยเถียงกับผู้กำกับเจมส์คาเมรอนว่าหุ่นยนต์เนี่ยน่าจะพูดเต็มๆไปเลยว่า I will be back เพราะคำว่า I'll เนี่ยมันเป็นคำย่อที่มนุษย์ใช้กันฟังดูไม่เหมือนหุ่นยนต์ แต่คาเมรอนก็ยืนกรานคำเดิม เขาบอกอาร์โนไปอย่างง่ายๆว่า คุณเขียนบทเหรอ ไม่ต้องห่วงเรื่องการแสดง แค่พูดตามบทพอ ผมเป็นคนเขียนบท และวิสัยทัศน์ของคาเมรอนก็ถูกต้องนะครับ จริงๆตัวเจมส์คาเมรอนก็คงไม่คิดหรอกว่า I'll be back เนี่ยจะกลายเป็นตำนานเนาะ แต่กลายเป็นว่าไอ้คำว่า I'll เนี่ยที่ฟังดูสบายๆเนี่ย และไม่เป็นทางการมันขัดแย้งกับสถานการณ์ที่ตึงเครียด และตัวตนของทีแปดร้อยยังรุนแรง ความขัดแย้งนี่แหละ ที่ทำให้ประโยคมาทรงพลังและน่าขนลุกกว่าเดิมหลายเท่า ดังนั้นด้วยการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์ของอาร์โน บุคลิกของตัวละครที่น่าเชื่อถือ และการตัดสินใจของผู้กำกับที่มองการไกล ประโยคธรรมดาธรรมดาประโยคนี้จึงถูกยกระดับ แต่มันยังไม่จบแค่นั้น เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะตามมา นั่นคือการกระทำที่ตอกย้ำคำพูด ที่เป็นร้อยบอกว่าแล้วผมจะกลับมา แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าจะกลับมายังไงเนาะ เขาไม่ได้กลับมาโดยการเดินเข้าประตูปกติ เขาไม่ได้กลับมาโดยการเคาะกระจกหรือกราดยิงเข้าไปเลย แต่เขาขับรถพุ่งทะลุโรงพักเข้ามาเลยนะครับ การกระทำที่บ้าคลั่งและเหนือความคาดหมายนี้ คือการตอกย้ำคำพูดของเขาให้กลายเป็นภาพจำที่ไม่มีวันลืม มันเปลี่ยนจากคำพูดของตัวละคร ให้กลายเป็นคำสัญญาที่น่าสยดสยอง ซึ่งถูกทำให้เป็นจริงอย่างอลังการ คนดูไม่ได้แค่ได้ยินว่าเขาจะกลับมา แต่พวกเขาได้เห็นการกลับมาที่ทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเขาแค่เดินกลับมาพร้อมปืน ฉากนี้ ก็คงเป็นแค่ฉากแอคชั่นธรรมดาธรรมดา แต่เพราะการกลับมาของเขามันยิ่งใหญ่และคาดไม่ถึงขนาดนี้ มันเลยผนึกประโยค I'll be back เข้ากับฉากแอคชั่นสุดระห่ำนี้อย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อไรก็ตามที่เรายินประโยคนี้ ภาพรถที่พุ่งทะลุโรงพักก็จะแวบเข้ามาในหัวเราทันที และด้วยองค์ประกอบทั้งหมดที่เราพูดถึง บริบทที่สมบูรณ์แบบ การแสดงอันเป็นเอกลักษณ์ และการกระทำที่ตอกย้ำอย่างน่าจดจำ I'll be back ก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในหนัง Terminator ภาคแรกต่อไป แต่มันได้เริ่มชีวิตใหม่ของตัวเอง สิ่งแรกที่ทำให้ประโยคนี้แข็งแกร่งขึ้น คือการตอกย้ำในหนังภาคต่อ ใน Terminator ทู Judgment Day James Cameron ก็นำประโยคนี้กลับมาใช้อีกครั้ง แต่ในบริบทที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง
Stay here. I'll be back.
การพลิกแพลงนี้มันยอดเยี่ยม มันทั้งคารวะภาคแรก และยังสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนดูที่ติดตามมา มันทำให้ประโยคนี้มีมิติขึ้น ไม่ได้มีแค่ความน่ากลัวเพียงเดียว และแน่นอนว่ามันถูกนำไปใช้ในหนังภาคต่อๆมาอีกหลายครั้ง และก็หนังเรื่องอื่นของอาร์โนด้วย และเมื่อประโยคนี้แข็งแกร่งพอ มันก็ข้ามพรมแดนจากหนัง Terminator ไปสู่ตัวตนของอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนกเกอร์เอง มันกลายเป็นสโลแกนประจำตัวของเขา ไม่ว่าจะได้หนังเรื่องนี้ไหน แฟนๆ ก็จะคอยลุ้นว่าเขาจะหาจังหวะพูดประโยคนี้ในตอนไหน จนกระทั่งมันก้าวไปอีกขั้นเมื่อเขาเข้าสู่แวดวงการเมือง และสุดท้ายมันก็กลายเป็นสมบัติสาธารณะของวัฒนธรรมป๊อป I'll be back ถูกล้อเลียน อ้างอิง ในหนัง ซีรีส์ การ์ตูน และวิดีโอเกมนับครั้งไม่ถ้วน มันกลายเป็นภาษาสากลที่คนทั่วโลกเข้าใจร่วมกัน แต่ต้องพูดสำเนียงแบบอาร์โนลด์เลยนะ I'll be back จากบทพูดในหนังแอคชั่นทุนต่ำปี หนึ่งเก้าแปดสี่ สู่การเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ถูกผลิตซ้ำและส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น นี่คือพลังของการสร้างแบรนด์ที่เกิดขึ้นโดยสมบูรณ์ และทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากคำแค่สามคำเท่านั้น
I'll be back.